แต่ว่าพูดว่าใช่
Ya
แต่ก็ชน
tua maka
ชนแต่ก็
哎，后来就比。
กองกำลังทหารคชิน เค ไอ เอ บุกยึดฐานทัพของทหารพม่าฐานทัพอองกยาฝ่ายทหารพม่าเสียชีวิตอย่างน้อย ยี่สิบ นาย เรามาดูหัวข้อข่าวประเด็นแรกก่อนเลยนะครับ กองกำลังทหารคชิน เค ไอ เอ นะครับบุกยึดฐานทัพอองกยาของทหารพม่าส่งผลให้ฝ่ายทหารพม่านั้นเสียชีวิตอย่างน้อย ยี่สิบ นาย และจับได้ทหารพม่าอีก สาม นาย รวมถึงอาวุธยุทโธปกรณ์ของทหารพม่าเป็นจำนวนมาก เกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ ทางสื่อข่าวของคชิน เค ไอ เอ รายงานเมื่อในวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม ในช่วงเวลาบ่าย สองโมงนั้น ฝ่ายทหารคชิน เค ไอ เอ สามารถยึดได้ฐานทัพของทหารพม่า ฐานทัพดอยล้อมอองกยาที่ตั้งอยู่ในพื้นที่จังหวัดเมืองหมอกนั้นหนึ่งแห่งนะครับ ในข่าวนั้นรายงานว่า เค ไอ เอ นั้นสามารถเข้ายึดฐานทัพของทหารพม่าหนึ่งแห่ง ซึ่งฐานทัพแห่งนี้ตั้งอยู่ในพื้นที่ใกล้กับบนถนนใหญ่
แต่นั่นน่ะเรา เท่าเท่า
ซึ่งฐานทัพของทหารพม่าในพื้นที่นี้นะครับ มีอยู่สามฐานทัพด้วยกันนะครับ แต่ว่าฐานทัพที่ตั้งอยู่ในพื้นที่ใกล้กับโรงเรียนนั้น สามารถยึดได้นานแล้ว ที่ยึดได้ในครั้งนี้นั้นเป็นฐานทัพที่ตั้งอยู่ข้างทางนะครับ ซึ่งตั้งอยู่บนถนนใหญ่ที่มาจากมิจีนานั้น ฐานทัพแห่งนี้นะครับ ทางเราสามารถยึดได้เมื่อเวลาบ่ายโมงกว่านะครับ ฝ่ายทหารพม่าถอนกำลังพลออกจากพื้นที่หลังจากถูกฝ่ายทหารคชิน เค ไอ เอ บุกโจมตีอย่างหนักนะครับ จากการบุกโจมตีของทหารคชินในครั้งนี้นะครับ ฝ่ายทหารพม่านั้นเสียชีวิตอย่างน้อย ยี่สิบ นาย และได้รับบาดเจ็บอีกเป็นจำนวนมาก ฝ่ายทหารคชิน เค ไอ เอ สามารถยึดได้อาวุธประจำกายของทหารพม่าอย่างน้อย สิบเอ็ด กระบอก กระสุนปืนใหญ่และ อาร์ พี จี บางส่วน ฐานทัพของทหารพม่าที่สามารถยึดได้ในครั้งนี้ ฝ่ายทหารคชิน เค ไอ เอ เขาเอาไฟจุดเผาทิ้งทั้งหมดแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นการปะทะสู้รบกันระหว่างทหารพม่าและทหารคชิน เค ไอ เอ ในรัฐคชินนะครับ ซึ่งฝ่ายทหารคชิน เค ไอ เอ นะครับ พยายามที่จะบุกยึดฐานทัพของทหารพม่าหลายแห่งนะครับ เมื่อ สองสาม วันที่ผ่านมานี้เองนะครับ เรามาดูข่าวประเด็นต่อมานะครับ ฝ่ายต่อต้านและทหารพม่าเกิดการปะทะสู้รบกันอย่างดุเดือด ฝ่ายกลุ่มต่อต้านเขาสามารถสังหารได้ทหารพม่ามากกว่า สี่สิบ นายในรัฐมอน เกี่ยวกับเรื่องนี้กลุ่มฝ่ายต่อต้านในจังหวัดเยกล่าวกับผู้สื่อข่าวว่า เมื่อในวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม ในช่วงเวลา หก โมงจนถึง สิบ โมงนั้น กลุ่มปกป้องประชาชน พี ดี เอฟ ได้ร่วมกันปลุกโจมตีด่านตรวจค้นของทหารพม่าที่ตั้งอยู่ในพื้นที่ใกล้กับสะพานเยในจังหวัดเยในรัฐมอนนะครับ ซึ่งฝ่ายกองกำลังทหารพม่านะครับ มีกำลังพลอยู่ประมาณ หนึ่งร้อย นาย ทั้งสองฝ่ายนะครับได้เกิดการปะทะสู้รบกันอย่างดุเดือดนานกว่า สามสิบ นาทีนะครับ หลังจากนั้นก็ทางฝ่ายของกลุ่มปกป้องประชาชน พี ดี เอฟ เขาได้ถอนกำลังพลออกจากพื้นที่มานะครับ หลังจากฝ่ายกลุ่ม พี ดี เอฟ เขาได้ถอนกำลังพลออกจากพื้นที่มาแล้วนะครับ ทางฝ่าย พี ดี เอฟ เขาได้มาตักเฝ้าโจมตีฝ่ายทหารพม่าคลายะ หนึ่งศูนย์หก นะครับ ที่มีกำลังพลอยู่ประมาณ สามสิบ นาย รวมทหารชั้นยศของทหารพม่า สอง นายนะครับ ทางฝ่าย พี ดี เอฟ เขาสามารถยึดได้อาวุธปืนของทหารพม่าอย่างน้อย สิบสอง กระบอก กระสุนปืนอีกเป็นจำนวนมาก กลุ่มปกป้องประชาชน พี ดี เอฟ กล่าวอีกว่าเมื่อวานนี้ในจังหวัดเยนั้นนะครับกลุ่มปกป้องประชาชนรัฐมอญหรือ เอ็ม เอส อาร์ เอฟ และกลุ่ม เอ็น ยู จี พวกเขาสามารถบุกยึดได้ด่านตรวจค้นของทหารพม่าแห่งหนึ่งทราบว่าฝ่ายทหารพม่านั้นเสียชีวิตอย่างน้อย สี่สิบ นาย การปะทะสู้รบกันครั้งนี้ถือว่าเป็นการปะทะสู้รบกันครั้งใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมาในรัฐมอญนะครับ จากการปะทะสู้รบกันครั้งนี้นะครับฝ่าย พี ดี เอฟ เขาสามารถยึดได้กระสุนปืน เอ็ม เอ สิบ นัดนะครับเครื่องยิง อาร์ พี จี หนึ่งกระบอกปืน เอ็ม เอ สอง ปืน เอ็ม เอ สาม สองกระบอกปืน เอ็ม เอ หนึ่ง สี่กระบอกปืน เอ็ม เอ สอง สองกระบอกและปืนพกสั้นสองกระบอกเครื่องยิงลูกระเบิด หกสิบ มิลลิเมตร หนึ่งเครื่องระเบิด สี่สิบ มิลลิเมตร ยี่สิบสี่ ลูกและระเบิด อาร์ พี จี ห้า ลูกยามส่ง อาร์ พี จี สี่กล่องระเบิดอินากา สิบเก้า ลูกนะครับ และยังมีระเบิดมืออีกสี่ลูกระเบิดฝาหนึ่งลูกและทุ่นระเบิดสี่ลูกนะครับกระสุนปืน ห้าจุดห้าหก สามสิบสี่ กล่องยังไม่แกะนะครับกระสุนปืนกลหนึ่งกล่องกระสุนปืนพกสั้นสามกล่องและกระสุนปืนเก้ามมสิบแปดนัดกระสุนปืน ห้าจุดห้าหก หนึ่งพันสามร้อยหกสิบเจ็ด นัด และกระสุนปืน เอ เค หนึ่งนัดมือถือเจ็ดเครื่องวอลสื่อสารไอคอนสองเครื่องและเครื่องคอนทูเวรีดิโอสามเครื่อง อันนี้ก็เป็นของที่ยึดมาได้จากทหารพม่าทั้งหมดนะครับก็ถือว่ายึดได้เยอะเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวนะครับจากการปะทะสู้รบกันในครั้งนี้ กลุ่มปกป้องประชาชนหรือ พี ดี เอฟ ที่ร่วมกันปะทะสู้รบกันกับทหารพม่าในครั้งนี้เป็นกลุ่มปกป้องประชาชน วาย จี เอฟ เอ็ม เอส อาร์ เอฟ เอ พี เอส เอฟ กองร้อยที่หนึ่งทั้งหมดนี้นะครับ นอกจากนี้นะครับกลุ่มปกป้องประชาชนยังยิงปืนใหญ่ใส่ฐานทัพของทหารพม่า ฐานทัพคลายาหกสิบเอ็ดและจักรคะฐานะสิบเก้าที่ตั้งอยู่ในจังหวัดเยนั้นเหมือนกันนะครับอันนี้ก็เป็นการปะทะสู้รบกันระหว่างทหารพม่าและกลุ่มแนวร่วมกลุ่มปกป้องประชาชน พี ดี เอฟ ในพื้นที่ในรัฐมอญนะครับซึ่งการปะทะสู้รบกันครั้งนี้นะครับถือว่าฝ่ายทหารพม่านั้น สูญเสียครั้งใหญ่นะครับไม่ว่าจะเป็นปืนใหญ่นะครับแล้วก็กระสุนปืนไม่ว่าจะเป็นกำลังพลก็ยังเสียชีวิตมากถึงสี่สิบนายนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับถ้าหากว่ามีความคืบหน้าอย่างไรนั้นผมจะมารายงานให้ทุกท่านได้ฟังอีกสุดท้ายนี้ผมขอขอบคุณทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้ผมตลอดมาและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามมาไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมต่อไปนะครับสวัสดีครับ
แต่ก็ชน ชนแต่ก็
Eh, ora di.